เข้าไปใหม่เข้าไปใหม่ เข้าไปใหม่เข้าไปใหม่
เอา
นั่งตรงนี้
เอาเดี๋ยวหอย
แก
หนึ่งสอง
ออก
แก
สาม
เดี๋ยว
แก
หนึ่งสองสาม
ยิ้มยิ้มยิ้ม ยิ้มยิ้มยิ้ม
อายอาย
ได้อะไรไม่รู้ จับปูใส่กระด้ง อันนี้
สามพี่น้อง
ทำไมจะต้องตีเขา อ่ะเสร็จแล้ว
จับมือจับมือเนาะ Jingle bell, jingle bell
ไปชุดนี้ทำไมมันห้าว ว้าว
เอาไม้ เจ้านายช่วยแกะไหม
เอาไปช่วย
ช่วยกัน
เอาเอาเอาห่อสีแดงมาให้เจ้านายแกะ
แกะได้ได้ เออ วินไม่ได้คริสต์มาสกับเขา
เอาเก็บถุงไปหรือเปล่า
แกะช่วยกันแกะพี่ดามาช่วยน้องแกะได้ลง
วินเอาให้ให้น้องแกะนะ
แกะได้ช่วยกันได้
แกะ เขาแกะตั้งแต่วันแรกแล้ว
เนี่ย
โอ้ได้เลย
เจ้านายช่วยแกะ
อันนี้ดูสิ
ว้าว
เอาสิแกะนะ พี่วิน
ชอบอ่ะดิ
ชอบมา
เออ
แย่งของเขาเลยนะ
ว่าเดี๋ยวแกให้มา
มีแก
อืม
อยู่แกะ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 อุ้ยอันนี้เปียกจริงเลย
แกะดิ
มานี่มา
ว้าวอะไรวะพี่วินอุ้ยหัวไอ้ข้อเท้าตกบันไดยังขัดไม่หาย
ทุกอย่าง
โอ้ย
วินทำไงลูก ขอบคุณครับ
ไปไว้บ้านโอมาใช่ไหม
ยังไม่หมด
เออเอาไว้
เอาใช้พรุ่งนี้ก่อนดี ใช้ก่อน
ไหม เอาไว้ใช้วันนี้ก่อน
ใช้ก่อนลูกใช้เลย อยากได้ของพี่ยดามี
พี่อะไร
อะไรแกอะไร
เอ๊ะ
โอ้เอาแล้วโอ้เอาแล้ว
เอาของตัวเองอยู่ข้างบนบ้าน
ขอดูอันนั้นเลย
เออเออ
เจ้าของอยู่บนบ้านตัวเดียวกันอ่ะ
อันนั้นไง
ไม่รู้มองมองแบบ
อะไรอีกไหมโอ้โหเยอะจังเลย พิเศษพี่วินคริสต์มาสไม่ได้มาอยู่กับเขานะฮะ
แม่โอนแล้วแม่เอาเงินสด
ว้า
สอนน้องต่อแก
ว
เอ้ยน้องจะทำอย่างนี้ไงบินต่อใช่ไหมน้องชอบทำอย่าง
อันนั้นได้หุ่นแล้วเหรอ
เหมือน monster ไง
นิ่มเลย ถึงเวลาจับของขวัญกันนะฮะทุกคน เออ
อ่านได้แม่ ยังอ่านไม่ได้
Ah, bean. Ik heb van
บี
บีม
บีมไหน
บีมบีมลุกเอาไปให้
ใครคือบีม
บีมให้ป๊าป๊าแล้วก็บีมก็จับต่อ อันนี้ก็บีมเหรอ แล้วขวดนม
เราซื้อมาแล้ว
ของกู
อืม
แล้วไม่ของฉันด้วย
ครับ
นี่
เรียกอะไร
จะจับของกัน
พูดอยู่เมื่อกี้แต่จับของกันเถอะ
เปลี่ยนไหมเปลี่ยนหรือเปล่า
เปลี่ยนแต่ของขวัญนะ
ก็ต้องเอาเดิมไปเลย
พูดดี
ถ้าแย่เดิมก็เอาไปเลย
อันนี้อันเดิมก็ต้องเอาเลย
ก็บอกอยากพูดผมอ่ะผมอ่ะไม่เอาอ่ะผมไม่เอาอ่ะ
ใครเอ่ย
ใหญ่ด้วย
เราซื้อเรื่อยปะ
แน่ใจว่าอยากได้ อะไรนายจับ
อันนั้นได้แล้วเหรอ
นายจับพยานนายจับพยาน
อืม
คิดไว้แล้วว่าต้องเป็นเตาที่เราซื้อมา
เก็บเต็มชาร์จแบตอยู่
ข้างในอ่ะ เออ
อ้าวได้ของเธอสาสีค่ะ
เออ
เลี้ยงที่ว่าใส่ไม่ได้ว่าแก
แกะเลย
เอกว่า
ไปเลือกเราเอง
อ่ะเดี๋ยวพยายามมักซิม
เป็นคนห่อเป็นคนห่อจับได้เอง
แล้วมันจะจับต่อ
ช็อกโกแลตของตัวเอง แล้วปัง
เอ
ของใคร
อ่าสุดได้ของมักซิมนะฮะ
ของป๊าป๊าได้เลย
ของบี อ่า open again
โอ้ยของเราสงสัยได้ของเราเอง
น่าจะเป็นเพราะว่า
Open สุด open again
ได้โบ
What is โอ้ เอ๊ะ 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 กันเมื่อกี้ โอ้ wat zeg je อุ้ย เอ้ย ชอบด้วย สุด ของขวัญใครชอบด้วย
จะดามีของขวัญ